หลังจากที่คลิปหูฉลามน้ำแดง on air ออกไปเรายังติดค้างกันอยู่ที่วิธีการทำน้ำซุปวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ผมจะใช้ไก่ดำนะครับซี่โครงหมูและก็เท้าไก่นะครับมาลวกก่อนเพื่อล้างเลือดออก เวลาที่ล้างเลือดออกแล้วเวลาเราไปตุ๋นน้ำซุปเนี่ยซุปจะใสและน่ากิน แต่ถ้าใครไม่มีไก่ดำใช้เป็นโครงไก่ก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับผมหรือโครงไก่อย่างเดียวก็ได้อีกเช่นเดียวกันครับหลังจากนั้นนะครับผมจะนำนะครับหม้อนะครับมาใส่เครื่องตุ๋นยาจีนครับแล้วก็นำไก่ดำนะครับซี่โครงหมูและเท้าไก่ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับผมค่อยมาทำน้ำซุปโดยวิธีการผัดเห็ดหอมที่แช่น้ำไว้แล้วให้หอมครับเติมน้ำให้ท่วมนะครับและก็จะปรุงรสนะครับด้วยนะครับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับซอสหอยนางรมและก็ซอสเห็ดหอมเพียงเท่านั้นนะครับไม่ต้องปรุงรสเข้มนะครับให้อ่อนๆไว้ก่อนเพราะเราจะต้องตุ๋นต่ออีก 2-3 ชั่วโมงน้ำซุปจะมีความเข้มข้นขึ้นอีกครับผมจะใส่ลำไยแห้งลงไปเพื่อเพิ่มสีสันและความกลมกล่อมครับแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อไก่เพียงเท่านี้ก็พร้อมตุ๋นแล้วล่ะครับน้ำซุปหูฉลามกระเพาะปลาไม่ยากลองทำกันดูนะครับ